เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมParKilleRz เกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับผมว่าอันนี้คืออะไรนะครับผมก็มันคือแบบเป็นเครื่องนะครับผมที่จะส่งเราขึ้นไปบนอวกาศนั่นเองนะครับ <laughs> มันจะเป็นยังไงก็คือเวลากดใช้งานนะครับผมมันก็จะมี TNT เนี่ยปล่อยออกมาตรงกลางใช่ไหมแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปครับผมพุ่งขึ้นไปที่ความสูงแบบ300นะครับผมคือแบบโอ้โหสูงโคตรนะครับ นี่แหละฮะแล้วก็จะตกลงมานะครับผมประมาณตรงนี้แหละนะครับก็โอเคนี่คืออย่างแรกที่เราจะสร้างกันในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันตรงหมู่บ้านดีกว่านะครับเพราะว่าแบบเผื่อแบบลุง NPC อะไรเงี้ยอยากเล่นเครื่องนี้นะครับผมเขาเรียกว่าเครื่อง boost นะครับผมขึ้นไปบนอวกาศนะฮะก็อย่างแรกครับผมเราจะใช้obsidian นะครับผม dispenser นะครับ redstone ครับผมโอเคหลักๆมีแค่นี้ก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือเราจะวางdispenser นะครับผม5อันนะครับแบบนี้ด้านละ5นะครับเสร็จแล้วก็วางมุมนะครับแล้วก็วางไป5ครับผม3 4 5แล้วก็วางมุมแบบนี้นะครับเดี๋ยวปิด auto jump ก่อนฮะโอเคปึ๊บโอเคแล้วก็วางไปครับผม1 2 3 4 5นะครับวางมุม1 2 3 4 5วางมุมนะครับนี่จะได้แบบนี้นะครับผมทีนี้นะครับเราก็จะเอา redstone เนี่ยวางนะครับผมวางไปรอบๆเลยนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวใจะเย็นละแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับเราก็จะวางไปให้มันครบเลยนะครับผมทุกบล็อกเลยอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็จะต้องแบบเลือกสักด้านหนึ่งนะครับที่จะไว้แบบเปิดแผงควบคุมนะครับแบบเปิดเครื่องอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เป็นตรงนี้ละกันนะครับก็วางไปครับผมวางด้านนี้ละกันชึบโอเคนี่นะครับผมเวลาเปิดก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคอย่างต่อไปนะครับผมที่เราต้องใช้ก็คือรั้วนะครับซึ่งก็จะเป็นเรือ เป็นรั้วนี้นะครับผมcobblestone wall ก็ได้หรือจริงๆอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ผมใช้นี้แล้วกันนะครับผมก็เราจะใช้ถังน้ำนะครับวาง4มุมฮะ1 2 3 4นะครับผมทีนี้เนี่ยน้ำก็จะแบบไหลมารวมกันที่ตรงกลางนะครับผม ซึ่งเหมือน iron golem จะสนใจนะฮะโอเคต่อไปครับผมก็คือเอา TNT มายัดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราแบบ กระจาย TNT มันเยอะๆก่อนนะครับผมฟืบฟืบฟืบโอเคเสร็จแล้วก็จะยัดไปเรื่อยๆเลยฮะโอเคปึ๊บก็ใส่ไปให้ครบนะครับผมปึ๊บมันจะได้ระเบิดออกมาทุกอันนะครับแล้วมันจะแรงครับผมแรงแบบว่าบินขึ้นไปโคตรสูงนะครับนี่ iron golem สนใจจริงด้วยนะครับ ยืนมองกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนนะใจเย็นนะครับกำลังสร้างอยู่โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะตอนนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเอา iron golem มานะครับซึ่งเราจะเอามันมาไงวะเอาเชือกโยงมาได้ไหมอะ ฮึบ iron golem ไหนมาสิมาสิ มาสักประมาณตรงเฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้หรือเปล่านะโอเคเอามันมาประมาณตรงนี้ฮะปึ๊บปึ๊บเข้าไปเข้าไปนั่นแหละปึ๊บโอเคเราจะลองส่ง TNT ส่ง iron golem ขึ้นฟ้ากันนะครับผมโอ้โห ดูพุ่งมันพุ่งไปนู่นเลยนะฮะโอ้ ลงมาลงมา ปึ๊บนี่ยังสภาพอยู่ดีนะครับผมโอ้โหแต่ก็โดนไปเยอะนะไหนลองอีกสักรอบสิปึ๊บเอามาโอ้มันเอามาทรมานเลยนะฮะโอเควิเชือกหลุดเชือกหลุดเอามา โอเค โอ้โหเมื่อกี้ระเบิดสุดยอดมากเลยนะครับผมโอเคตรงนี้ปึ๊บอ่ะอีกสักรอบไปลองดูซิ iron golem มันจะเป็นยังไงนะฮะปึ๊บปุ้ม เป็นไงฮะโอ้โห ไปสู่สวรรค์แล้วฮะเห็นควันเมื่อกี้ไหมครับคือมันแบบไปสู่สวงสวรรค์เรียบร้อยนะครับผมโอเคผมก็จะลองมั่งนะครับนี่แล้วก็จะมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็จะพุ่งครับผม บูทขึ้นมาแบบคือตัวหายครับผม <laughs> มองหาตัวเองไม่เจอนะฮะโอเคโอ้โหคือขึ้นมาสูงมากๆเลยนะครับผมโอ้โหสูงจัดอะถ้าเราพยายามทำ2รอบได้ไหมปึ๊บ โอเค ไม่รู้จะไหวไหมนะครับผมลองดู เฮ้ยแต่ผมว่ามันเท่าๆเดิมนะครับผมอ่ะ มันแสดงว่าแค่ชุดเดียวก็พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปลองลุง NPC แล้วกันนะครับเห็นว่าแบบเหมือนแบบ ทำมองๆนะฮะเหมือนแบบอยากจะลองนะครับเอาผมมาเสกอยู่นี้เลยแล้วกัน ก็ลองดู <laughs> ฮะเฮ้ยมันน่าจะตายก่อนนะเนี่ยฮึบปุ้มโอ้โหเฮ้ยแต่แบบบินขึ้นไปตายข้างบนนะครับผมแบบไปสู่สวงสวรรค์นะฮะลองเยอะๆดิ มันจะเป็นยังไงกันนะเอาล่ะฮะ บันเทิงแน่ทีนี้ฮึบ <laughs> ขึ้นไปตายกันแบบว่าโคตรเยอะนะครับอุ้ยอันนี้เยอะไปนี่เยอะไปนะฮะแต่ว่าลองดูก็ไม่เสียหายนะครับผมเอาละระเบิด ระเบิดตุ้มหู โอ้ <laughs> ไปแบบไปเป็นคณะเลยครับผมเขาเรียกว่าไปเป็นตระกูลนะฮะไปกันเยอะมากครับผมอ้าวระเบิดนี่ก็โดนระเบิดไปนะฮะผมจะเสกไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค <laughs> ผมเลยชอบเลยนะครับแบบมันพุ่งขึ้นไปแบบเขาเรียกเป็นแบบเป็นครอบครัวเลยอะพุ่มโอ้โห ปิวครับผมเครื่องมันแรงจริงนะแบบโอ้โหมันแบบพุ่งแบบสุดยอดมากนะครับผมอ่ะยืนใหม่ดิปึ๊บเนี่ย <laughs> สูงแบบสูงโคตรนะครับผมพลังทำลายล้างโอ้โหเนี่ยสูงมาแบบ300เกือบ50อะครับผมคือแบบโอ้โห สุดยอดนะครับผม เราจะลองเอาตัวอะไรมาแบบออกนอกโลกกันบ้างไหมผมอยากรู้ว่าใจแอนจะโดนระเบิดมันจะไปด้วยไหมฮะ summon Giant ลองใจแอนดูนะครับผมอ่ะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับหลบไป ใจแอนไม่รู้จะบินไหมฮะลองดูใจแอนอาจจะบินไปข้างบนนู่นก็ได้ครับอุ้งโอ้ เอาละฮะลอยไปนู่นแล้วครับผมคือตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะฮะมันไปไหน เฮ้ยตายเลยป่ะนั่นอ่ะ น่าจะตายเลยนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวอย่างต่อไปที่เราจะสร้างกันเดี๋ยวมาสร้างสักตรงประมาณตรงไหนดีวะตรงนี้ละกันครับผมก็อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นชุดเกราะนะครับผมหุ่นชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะใช้เป็น dispenser ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ armor stand นะครับเราจะเอาอันนี้มาครับผมเป็นหัว wither skeleton นะครับผมแล้วก็ชุดเกราะของ netherite นะครับโอเคอย่างแรกครับผมก็วางขึ้นมาอย่างนี้ครับผมคืออันนี้เราจะใช้เป็นแบบว่าเครื่อง dispenser เนี่ยปล่อยออกมาเพราะว่ามันจะได้ตรงนะครับผมเนี่ยพอใช้เครื่องนี้ปล่อยมาปุ๊บเนี่ยมาตรงเป๊ะเลยนะครับผมเห็นไหมซึ่งอันนี้เราจะใส่เป็นแบบว่าชุดเกราะกันแล้วกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะปล่อยออกมาอีกนะครับซึ่งอันนี้เราจะปล่อยarmor stand เหมือนกันนะครับ armor stand เฟิร์ฟใส่เข้าไปนะครับโป๊ะ ทีนี้ครับผมเราจะใส่หัว wither นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการดันครับผมซึ่งเราจะเอา piston มาดันฮะอย่างแรกก็ดันรอบหนึ่งอย่างนี้ครับผมปุ๊บไอ้ตรงนี้ได้เข้ามาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะดันซ้ำรอบ2ตรงนี้ผมปุ๊บ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเข้ารวมด้วยกันแล้วครับผมมันก็จะกลายเป็น ชุดเกราะนะครับผมที่แบบมีหัวแบบเป็นแบบ wither skeleton นะครับเป็นเหมือนชุดเกราะอัศวินอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่ง เราจะมาใช้ตกแต่งได้นะครับแบบว่าเป็นเหมือนแบบจะเป็นแบบว่า stone brick นะครับผมที่แบบเก่าๆหน่อยนะก็แบบเหมือนแบบเป็นชุดเกราะโบราณอะไรเงี้ยหุ่นที่ยังเหลือรอดอยู่ก็ว่านไปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับก็ค่อนข้างเท่ครับผมเป็นเหมือนชุดเกราะ Wither Skeleton นะโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบประตูลับแล้วกันเป็นแบบว่าเป็นแบบห้องลับห้องแบบเก็บสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมจะสร้างไว้สักประมาณตรงนี้ละกันนะครับอ่ะประมาณตรงนี้นะกันนะครับผมโอเคเสร็จแล้วผมจะขุดเข้าไปอย่างเงี้ยผมปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ โอเคขุดเข้ามานะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้pressure plate นะครับผมredstone นะครับ sticky piston ครับผมredstone นี้ด้วยนะอย่างแรกครับผมตรงนี้ผมจะวางเป็น pressure plate นะครับตรงนี้เราจะทุบออกครับผมแล้วก็วางredstone torch นะครับเสร็จแล้วเราจะวางหินแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เราจะวาง redstone ครับผมส่วนตรงนี้ก็วาง sticky piston ไว้นะครับเอ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ต้องพยายามอุดไว้หน่อยนะครับโอเคมานี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เราก็จะใส่แบบเป็นอย่างนี้ไว้ฮะเป็นแบบปิดหินไว้นะครับก็เหมือนเป็นห้องที่โดนซ่อนเลยใช่ไหมซึ่งถามว่าวิธีเข้าไปทำยังไงนะครับผม เราก็จะใช้ธนูนะครับในการยิงเข้าไปนั่นเองนะครับก็จะเล็งประมาณมุมนี้ครับปุ๊บ พออย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเปิดประตูออกมานะครับซึ่งผมต้องวางประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยละกันนะครับผมโอเค เอ้ยเอาหญ้านี้มันจะได้ดูเนียนนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่พอเราเก็บลูกธนูปุ๊บประตูมันก็จะปิดกลับมานะครับซึ่งค่อนข้างจะเนียนครับผมโอเคสมมุติเราจะเข้าไปก็ชึบรีบวิ่งเข้ามาฮะ ซึ่งข้างในนี้นะครับผมอาจจะมีแบบว่าสมบัตินะครับผมเก็บไว้อ่ะเดี๋ยวใช้อันนี้ตกแต่งสักหน่อยแล้วกันอ่ะตรงนี้นะครับผมมีสมบัติเก็บไว้นะฮะ ก็จะเป็นแบบว่ากล่องใช่ไหม เอาอะไรใส่ดีbeacon แล้วกัน beacon ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกเพชรเลยแล้วกัน ให้มันดูแบบว่ารวยอะครับผมรวยจัด นี่ก็ใส่บล็อกเพชรเข้าไปครับผมแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมก็เข้ามาสู่ห้องลับนะครับผมก็ใช้ธนูฮะคือบอกว่าคนอื่นเดินมาคือไม่รู้อะครับไม่รู้แน่ๆว่ามันมีตรงนี้อยู่อะเนี่ยแล้วก็จะยิงเข้าไปอย่างเงี้ยผมชึบเล็งมุมนี้ครับผมเพื่อว่ามันจะไปแบบไปปักใส่ pressure plate นะครับผมปึ๊บแต่พอเก็บมาปุ๊บก็จะเปิดนะครับเอ้ยเขาแล้วประตูก็จะปิดก็รีบเข้านะครับผม นี่ก็เข้าสู่แบบขุมสมบัติเราได้แล้วนะครับผมก็เป็นห้องลับแบบว่าง่ายๆนะครับแต่ก็เจ๋งนะครับผมนี่ชึบเปิดประตูนะครับปึ๊บ ใช้ระบบคืออันนี้มันยิงแบบแทรกมุมตรงนี้ได้พอดีนะครับมุมที่ไปเสียบกับ pressure plate นะครับวงจรก็เลยเปิดนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาละแต่ว่าสำหรับผมค่อนข้างจะชอบอันนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับวงจรนี้นะครับไอแบบเครื่อง booster นี้ ขอมัดรวม ABC อีกสักรอบได้ไหม ประมาณตรงนี้ฟืบ ค่อยๆนะผมจะค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับ แบบว่าพุ่งขึ้นไปแบบระเบิดตายอะไรเงี้ยคืออาจจะดูซาดิสนะครับแต่แบบมันเป็นภาพที่มันสุดยอดมากเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเลยปึ๊บเอาละฮะเครื่อง boost ครั้งสุดท้ายละมาของคลิปนี้นะครับ boost เลย <laughs> โอ้เหมือนระเบิดควันนะข้างบนนะครับผมโอเคฮะก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ